โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลสระแก้ว อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน ความพอเพียงเคียงคู่วินัยใจอาสา สีประจำโรงเรียน สีชมพู เหลือง โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 82 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน บริหารงานโดย นางสาวกัญญารัตน์ชัยบัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ ได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีบรรยากาศร่มรื่น ปลอดภัย สะอาดสวยงาม น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการแยกห้องเรียนและอาคารเรียนต่างๆ อย่างเป็นระบบ มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนานักเรียนด้านการมีคุณธรรม โดยจัดโครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา กิจกรรมโรงเรียนสุจริต กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม มีการประเมินและสรุปโครงการเพื่อนำมาพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการบูรณาการปลูกฝังคุณธรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ และกำหนดกิจกรรมการแก้ปัญหา โดยใช้พฤติกรรมเชิงบวกและคุณธรรมอย่างสร้างสรรค์ ผ่านโครงงาน เช่น กิจกรรมโครงงานหนูจ๋าอย่าลืมฉัน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมโครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมโครงงานรองเท้าของฉันสร้างวินัย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมโครงงานเด็กดีจิตอาสาพาสะอาด ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กิจกรรมโครงงานเถ้าแก่น้อย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมโครงงานยิ้มใสไหว้สวย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีการดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ของโรงเรียนสอดแทรกเข้าไปทุกกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ โดยใช้การสังเกตพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมคุณธรรม โดยนำเสนอผ่านเพจ Facebook โรงเรียน มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อได้รับรางวัล เสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี 2566 โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อได้รับรางวัล ผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อได้ผ่านการประเมินโรงเรียนที่มีคุณภาพระดับ1ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา 2566 ด้านผู้บริหารโรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการ โดยการกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาและเต็มเวลา พูดจาสุภาพอ่อนหวาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ดังนี้ นางสาวกัญญารัตน์ชัยบัง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2566 นางสาวกัญญารัตน์ชัยบัง ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา 2566 จากเขตตรวจราชการที่ 12 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการคัดกรองครูแกนนำเพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ และนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู มีการถ่ายทอดความรู้ โดยการออกแบบแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการในทุกรายวิชา พร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดหาสื่อการสอน พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ ให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีความรู้ มีวินัย มีความพอเพียง และมีจิตอาสา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยผ่านโครงงานคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการจัดกิจกรรม เสนอต่อผู้บริหารเป็นระยะอย่างสม่ำเสมอ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผล โดยประชาสัมพันธ์ในเพจ Facebook ของโรงเรียน มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ นางสาวอมราพรวงศ์อินจันทร์ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ ปี 2566 นางสาวอมราพรวงศ์อินจันทร์ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ด้านครู ปีการศึกษา 2566 จากเขตตรวจราชการที่ 12 นางเยาวชินศรีหามาศได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ด้านครู โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีการศึกษา 2566 จากเขตตรวจราชการที่ 12 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ มีความรู้ความเข้าใจ ในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม และนำความรู้จากการทำโครงงานไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ พัฒนาตนเอง และพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดของห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน รู้จักประหยัดและรักษาสมบัติสาธารณะ เห็นคุณค่าของสิ่งของ มีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เป็นผู้มีมารยาทดี ยิ้มง่าย ไหว้สวย พูดจาสุภาพ มีน้ำใจต่อเพื่อนนักเรียนและครู รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และนักเรียนมีการขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการประพฤติปฏิบัติตนตามแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม โรงเรียนบ้านวังหินเก่าค้อ มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้กับนักเรียนให้เป็นคนดีในสังคม ให้มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง ประหยัดอดออม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น สามารถอยู่กับผู้อื่นในสังคม ได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป